ปิดงานขวานอีกหนึ่งเล่ม นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเป็นไม้ สีค่อนข้างจะ คล้ำๆนะครับสีแนวคลาสสิก นะครับเป็นไม้พยุง ดำไฟนะครับแต่ว่าติดดำมากนะครับ ไฟมีนิดหน่อย นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า แสงจะเข้าเยอะนะครับ ก็ปิดงานด้วยการขัดเงา นะครับที่หัวขวานนะครับแล้วก็ เคลือบน้ำมันขี้ผึ้ง นะครับงานนี้เคลือบน้ำมันขี้ผึ้ง ด้ามจะยาว สิบเก้า นิ้วนะครับสำหรับเล่มนี้ ปกติจะยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้ว นะครับอันนี้ลูกค้าขอพิเศษ นะครับสิบเก้า นิ้วขัดใบขาวขัดเงา นะครับพร้อมเดินทางนะครับสำหรับเล่มนี้ นะครับก็ทยอยจบไปทีละเล่มสองเล่มนะครับสำหรับ งานชุดนี้จากทั้งหมดเจ็ดชิ้นงานนะครับ ชิ้นนี้ถือว่าเป็นชิ้นที่หก นะครับชิ้นที่หก ก็เตรียมเดินทางได้ นะครับ สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะครับขัดใบขาวรับคม ลิ่มจะเป็นลักษณะพิเศษนะครับสำหรับเล่มนี้ก็คือจะโชว์ลิ่ม นะครับเน้นโชว์ลิ่ม อีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้เป็นไม้สาทร นะครับด้ามสั้นโค้ง นะครับ เล่มนี้ยังไม่จบนะครับเล่มนี้จะต้องเคลือบเงานะครับขัดเก็บรายละเอียดรับคมหมดแล้ว นะครับ ตอกลิ่มนะครับสีเดียวกับ ตัวด้ามขวานนะครับแล้วก็ใส่ ปลอกกระสุนสามปลอก นะครับท้ายด้าม ก็มีการแกะลาย checker นะครับแกะลาย checker ด้วย นะครับ ลายสวยมากนะครับสำหรับไม้สาทรชิ้นนี้ นะครับฝังเหรียญครุฑ ครับที่ด้านข้างของด้าม ลาย checker ก็แกะสองด้านนะครับซ้ายขวา ส่วนท้ายของด้าม นะครับเป็นลายกันลื่น จับถนัดมือนะครับปลอกแน่นนะครับไม่หลุดง่าย นะครับวิธีออกก็ง่ายๆนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับทิ้งผิวไฟแล้วก็ ขัดขาวเฉพาะช่วงคมนะครับแล้วก็รับคมเรียบร้อย นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับก็เหลือเคลือบเงาอย่างเดียวนะครับ ก็จบนะครับเป็นเล่มสุดท้ายของชุดนี้นะครับเป็นเล่มที่เจ็ดเป็นชิ้นที่เจ็ด นะครับ หลังจากเสร็จเคลือบเงาเล่มนี้เสร็จแล้วก็คงจะต้องคืนชุดต่อไปนะครับ